ngngonly Chanel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป อืม เรามามั่วทำ Gelatin ก้อน เพื่อเอาไว้ทดสอบ แรงดันกระสุนหรือแรงต้านแรงนู่นนั่นแรงจูน อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าหน้าตาเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็น่าจะมีแค่สองอย่างครับ Gelatin แล้วก็แม่พิมพ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำเปล่า อ่า ผมเลือกใช้เจ้าบล็อกตัวนี้มาทำเป็นแม่แบบนะครับ ก็คือผมอยากได้หน้าตาที่มันค่อนข้างจะสมมาตรแล้ว สามารถใช้งานได้หลายๆครั้งหน่อย อืม ผมก็เลย เอาเจ้าตัวนี้มาครับ อันเนี้ยตูดเนี่ยมันจะเล็กกว่านิดนึง แล้วหัวเนี่ยมันจะใหญ่กว่านิดเดียว ต่างกันแค่ประมาณสักสักเซนเกือบเซนอะไอ้กล่องตัวนี้นะครับ มันปริมาตรมันบอกไว้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะ ของแท้นะครับ ของจีนแท้ๆ เขาบอกว่านะครับ ผมดูมาจากในข้อมูลอ่ะ อ่า ผง Gelatin เนี่ย ผมก็มั่วๆมานะ อันนี้เป็นผง Gelatin วัตถุเจือปนอาหารนู่นนี่นั่น ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เขาบอกว่าให้ใช้ Gelatin เนี่ย อ่า หนึ่งส่วนต่อน้ำ แปด ส่วน อันนี้มัน หนึ่งจุดแปด นะ ผมไปคำนวณคร่าวๆ มันได้อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม เจ้าตัวผง Gelatin ครับ ก็หาได้ทั่วไปนะ ไม่รู้ผมเลือกใช้ถูกหรือเปล่านะ แต่ดูในสำนักอื่นๆเนี่ย เขาก็ใช้ผงหน้าตาประมาณนี้แหละ ผง Gelatin มันคงไม่มีอะไรมากกว่านั้นละมั้ง เนาะ มาครับ มามั่วๆกันดู ไป ต่อไปมาดูขั้นตอนการทำนะครับ เท่าที่ผมศึกษามา เราจะเตรียมน้ำไว้ในภาชนะที่เป็นแม่แบบนะครับ ผม ไม่รู้ว่าผมจะเอาออกมา ตอนออกนี่จะ ลำบากตัวเองไหมเนี่ยทำแบบนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมั่วกันดู ถ้าอาจจะต้องระเบิดเจ้าขวดนี้ทิ้งก็ช่างมัน เราจะใช้อัตราส่วนนะครับ Gelatin หนึ่งส่วนน้ำแปดส่วน ตอนนี้น้ำใส่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตร ใกล้ๆเคียง แล้วผมจะใส่ Gelatin ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ผสมคนให้เท่ากัน ให้เข้ากันนะครับ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็น นั่นคือขั้นตอนที่สองนะครับ ในการแช่ตู้เย็น ทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วค่อยกลับมาดูว่าบล็อกหน้าตาเป็นยังไง แต่ตอนนี้ผมจะเท Gelatin ลงไปในแม่พิมพ์ เขาแนะนำว่าให้คนให้มันเข้ากัน ผมก็ดูแล้ว อ๋อ Gelatin มันน่าจะเป็นผงนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมไม่เคยทำนะครับ มาลองกันดูว่าหน้าตาพอทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร เอาเรื่องกันนะครับ เพราะ Gelatin เนี่ยมันลงน้ำไปแล้วมันจับตัวเป็นก้อนอยู่ด้านล่างเนาะ เราต้องพยายามคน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  มีหน้าเราก็ถึงใช้สว่านใช้นู่นนี่นั่น ทำให้มัน โหมันแข็งตัวเร็วเว้ยเฮ้ย หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อเรา เทลงบล็อกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ยังมีแบบเป็นก้อนเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ อ๋อ ถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรีบคน ก็ถึงใช้สว่านในการปั่นแบบให้มันผสมกันได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถตักเจ้าพวก Gelatin ก้อนๆเนี่ยออกได้ อันนี้ผมก็ เท Gelatin ผสมน้ำเปล่า แล้วก็เทน้ำเพิ่มนะครับ เพื่อให้ผมว่าประมาณนี้กำลังดี แล้วก็คนคนจนกว่าจะเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาแล้วก็ใส่ใน ตู้เย็น เพื่อแช่ไว้ แล้วมาดูกันอีกประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมง เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ เดี๋ยวผมจะซีลมาอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าอาจจะต้องใส่ในตู้เย็นแล้วใครมาซนเผื่อทำหก เดี๋ยวจะงานงอกนะครับ โอเค ซีลเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ผมจะต้องวางอยู่ในท่านี้ตลอดเนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องซีลไว้กันเผื่อใครซน ไปเคลื่อนย้ายมันเดี๋ยวบล็อกมันจะเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน สิบสอง ชั่วโมง หรือหลังจากนั้นครับ
Twenty-four hours later.
เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเจ้าตัว Gelatin เซตตัวเรียบร้อยแล้ว ผมเอาไปแช่ในช่องธรรมดาของตู้เย็นเนาะ เป็นเวลาจริงๆเขาบอกเข้าแค่ สิบสอง ชั่วโมงก็พอแล้ว แต่ผมก็ปล่อยไว้เลยแล้วกัน เกือบ เกือบจะ ยี่สิบสี่ไหม ตอนนี้ เก้าโมงกว่าๆ เกือบ สิบโมงก็พอดีอะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดี ปัญหาต่อไปคือผมจะเอามันออกมายังไง เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดูหน้าตาเอาออกมาแล้วจะเป็นไง อาจจะต้องตัดตูดนี่ทิ้งเลยมั้งเนี่ย เสียขวดหนึ่งใบ แต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อืม ข้างในก็ยังนิ่มๆนุ่มๆนะ โอ้ ดึงเลย ดึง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  ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับผิวเราเหรอ มัน มันดึง มันหนืด มันหนืดแน่นกว่าผิว กล้ามเนื้อเราเนาะ มันหนืดกว่าครับ มันหนืดกว่า ผมจะเอาออกมาได้ไงวะ น่าจะเอาเอาออกมายากเลยครับ เพราะผิวมันน่าจะตึงไปกับขอบขอบภายในขวดหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าตัวบล็อก Gelatin ที่ผมทำไว้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มันจะเป็นการทดสอบนะครับ ค่าจูน ค่านู่นนี่นั่น ค่าลูกกระสุนวิ่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะเข้าไปใน Gelatin ลักษณะประมาณไหนนะครับ อันนี้มาดูกันก่อนครับหน้าตาออกมาแล้วเป็นประมาณนี้ มันก็เป็นก้อน Gelatin นะ นุ่มๆ หนีๆ มันก็คือผงวุ้นนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีรอยบากฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเอาไม่ออกจริงๆ พออยู่ในบล็อกแบบเนี้ย เราเอาไม่ออก เราจะต้องสละขวดแก้วไป ถึงจะได้นี่มา แน่นนะครับ ดึงๆ และนี่ก็คือเศษซากที่ผมทำการระเบิดบล็อกออกครับ ก็ต้องเสียขวดไปหนึ่งขวด อันนี้ทำใจไว้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราอยากได้บล็อกที่มันออกมาหน้าตาค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างอยากได้บล็อกสนใจบล็อก อยากได้บล็อกสวยๆเท่านั้นเอง ก็ผ่าข้างซะ เปิดตูดซะ เรียบร้อย ดึง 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 ลักษณะตัวเนื้อก็จะยืดหยุ่น ดึง ดึง ดัง ดัง ตึงครับ ตึงนิ้วมากครับ นุ่มครับ นุ่ม นุ่ม นุ่มกว่ากระเจียวเราตอนแข็งครับ
นุ่มกว่ากระเจี๊ยวเราตอนแข็งครับ
ง่ายๆเลย ไม่รู้จะเปรียบยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปลองยิงเทสดูนะครับ ว่าลักษณะลูกวิ่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สรุปนะครับ วิธีการสร้างเจ้าตัว Gelatin ก้อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มีบล็อกหนึ่งอัน เอาที่มันดูหน้าตาดูดี หรือจะเป็นบล็อกพิเศษที่คุณสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะครับ น้ำเปล่าแล้วก็ผง Gelatin นะครับ อัตราส่วนนะครับ หนึ่งต่อแปด นะครับ Gelatin หนึ่งส่วน น้ำแปดส่วนนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ตอนผสมเนี่ย ตอนเทผง Gelatin เนี่ยก็ให้ระวังนะครับ รีบๆคนรีบๆผสมนะครับ ไม่งั้น Gelatin มันมีโอกาสที่จะแข็งตัวจับตัวเป็นก้อนภายในน้ำนะครับ แต่เราก็สามารถตักออกมาได้นะครับ กับเจ้าตัว Gelatin ที่มันเป็นก้อนที่มันไม่สวยนะครับ ตักออกมาได้ ตักฟองออกได้ครับ ตอนที่เรายัง ตอนที่มันยังไม่เซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ในช่องแช่เย็นทั่วไปนะครับ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แต่นี้ผมแช่ไว้ สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ ส่วนสีเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปตามสัดส่วนของผง Gelatin นะครับ อันนี้ผมใส่ไปก็ ก็ประมาณเกือบหนึ่งส่วนของน้ำแปดส่วนนะครับ ก็สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้อะไรที่มันสีขาวกว่านี้อาจจะใส่น้อย แต่ว่าความหนาแน่นของเจ้าผง Gelatin เนี่ย เจ้าตัวเนื้อเนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปตามสัดส่วนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าคุณชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้คลิปวิดีโอ ให้ช่องวิดีโอ ให้คลิปวิดีโอและช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ